สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ มาดูรูปแบบของนักขายประเภทต่างๆกันบ้างนะ ทั้งจากที่ผมอ่านหนังสือแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยครับ มันน่าจะเป็นเหมือนกับ นักบอลน่ะ คือกองหน้าเนี่ยมันก็จะมีหลายสไตล์ใช่ปะกองหน้าบางคนก็จะเน้นแบบตัวใหญ่ เน้นแบบลูกโหม่ง เน้นแบบใช้ตัวชนอย่างเงี้ยแต่กองหน้าบางคนเขาเรียกสาย speed ใช่ไหมสาย speed ก็คือแบบเอาเร็วชนะ กองหลังแล้วก็ไปเอาบอลก่อนแล้วก็ยิงเนาะหรือว่าจะเป็นกองหน้าสายเทคนิคเห็นไหมครับ คือไอ้ตำแหน่งกองหน้ามันก็เหมือนเซลล์อะซึ่งกองหน้ามันก็มีหลากหลายรูปแบบ ผมเลยอยากจะแบ่งประเภทของนักขายให้เป็นรูปแบบตามคำจำแนกนี้บ้างนะครับ จากอ่านหนังสือมานะ ลองมาดูครับว่าตัวเราเนี่ย match กับนักขายรูปแบบไหน แล้วก็เอาไปใช้กับสนามรบนะครับ สนามการค้าเนี่ยเหมือนไปเตะบอลเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นักขายประเภทแรกเลยนะครับ คือนักขายที่เป็นพวกผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย specialist ใช้คำนี้ดีกว่า specialist seller นะครับ เป็นนักขายที่สามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ด้วย แล้วก็ขายได้ด้วย ขายด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ นักขายประเภทนี้ลองนึกถึงพวกวิศวกรหรือว่าโปรแกรมเมอร์ไหมหรือว่าช่างตัดผมนะครับ ช่างซ่อมรถก็ต้องขายถูกปะเพียงแต่ว่า ความเทพก็คือพวกเขาเนี่ยจะมีฝีมือด้วยถูกไหมครับ มีฝีมือในการแบบแก้ปัญหาหรือว่าซ่อมแซมอะไรด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าสามารถสร้าง product นะครับให้บริการได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ ถือว่าขายฝีมือล้วนๆเลยนะครับ นักขายกลุ่มนี้เนี่ยผมนึกถึงอย่างน้าแจ่มนะน้าแจ่มที่แต่งรถเก่งๆ เอ แซด ซี ใช่ไหมคือแกก็ไม่ได้ไปเรียนตำรา เอ็ม บี เอ การขายอะไรอะแต่ด้วยความเทพที่ตัวเองมีเนี่ยแหละครับ มันก็ขายตัวเองได้นะครับ ขายด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญแบบ specialist นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ฟังนะที่เกิดมีความสามารถเฉพาะตัวหรือว่ามีความเทพความเชี่ยวชาญเนี่ยไม่ว่าจะศาสตร์แขนงใดๆเนี่ยคุณเอามาขายได้เลยครับ ขายด้วยฝีมือมันไม่ต้องพูดเยอะที่สุดละ พูดไม่ต้องเยอะ อันเนี้ยถือว่าพูดน้อยมากนะครับ ขายได้เนี่ยรับรองเลยครับว่า โอกาสที่จะ ไม่ต้อง marketing อะไรมากมายนะครับ หรือว่าต้องแบบโอ้โหตื้อลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแทบไม่ต้องใช้เลยนะครับ ดังนั้น specialist seller เนี่ยถือว่าสามารถวิเคราะห์ความต้องการลูกค้าได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ให้คำอธิบายคำแนะนำได้ดีนะครับ แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้นะครับ ถ้าคุณเป็นกลุ่มแรก คุณสามารถทำธุรกิจส่วนตัวได้ด้วยเลยนะครับผม อย่างที่สองครับเขาเรียกว่านักขายสไตล์ที่ปรึกษานะ ที่ปรึกษาก็ advisor ใช่ไหมครับ ก็จะเหมาะมากกับการขายในรูปแบบที่มันต้องมีความสัมพันธ์ระยะยาวกับลูกค้าไปด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ อาจจะไม่ต้องแบบ specialist ที่ต้องลงมือสร้างลงมือทำด้วยตัวเองนะ เพียงแต่ว่าในส่วนของ คำแนะนำเนี่ยอย่างเช่นนะกลุ่ม B2B เนี่ยพวก Key Account Manager เนี่ยถือว่าจะต้องมีความเป็นที่ปรึกษานะครับ เช่น อย่างเช่นเราขายพวกวัตถุดิบใช่ไหม season อาจจะเป็นช่วง High Season เนี่ยคุณก็แนะนำลูกค้าว่าควรจะสต็อกสินค้ารอไว้ หรือว่าสั่งวัตถุดิบให้มากนะครับ เพราะว่า High Season เนี่ยจะมีคู่ค้ามาสั่งกับคุณเยอะ หรือช่วง Low เนี่ยคุณก็บอกเขาว่าช่วงนี้ไม่จำเป็นต้องสั่งเยอะนะครับ อาจจะลดกำลังการสั่ง เพราะว่าของที่จะไปผลิตมันอาจจะไม่ได้มากมายนักเห็นไหมครับ คือ advisor เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอาแต่ได้นะครับ แต่ advisor ที่ดีหรือว่าที่ปรึกษาที่ดีจะต้องให้คำแนะนำว่าอันเนี้ยมันดีอย่างไรหรือว่าเสียยังไงนะครับ พร้อมที่จะสร้างความไว้วางใจเหมือนกับเป็นเพื่อนเลยด้วยซ้ำนะเหมือนเป็นจิตแพทย์เหมือนเป็นแบบ อาจารย์แนะแนวอ่ะที่แบบมันจะมีเรื่องความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็คำแนะนำเชิงธุรกิจนะครับ ดังนั้น specialist กับสไตล์ที่ปรึกษาที่ต่างเนี่ยคือสไตล์ที่ปรึกษาเนี่ยจะแนะนำในส่วนของเรื่องธุรกิจลูกค้าเป็นหลักได้ดีมากนะครับ ถ้าใครอยู่ในหมวดเนี้ยก็มักจะเป็นแนวแนวแบบ sales engineer นะครับ หรือว่า Key Account Manager นะครับ หรือว่าพวกสาย Engineering ไอ ที วิศวกรรมอะไรแบบเนี้ยมันก็จะอยู่ในกลุ่มของที่ปรึกษาซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวตัวผู้ขายก็จำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องสินค้าและธุรกิจของลูกค้านะครับ อย่างที่สามครับก็คือนักเจรจาต่อรอง อันเนี้ยกลุ่ม negotiator นะผมเรียกนักต่อรองนะครับ ผมมักจะพบบ่อยนะในกลุ่มนักขายที่อยู่ในหมวดราชการนะครับ ที่จะจำเป็นจะต้องแบบมีการคุยกับคู่ค้านะครับ มีการคุยกับ lobbyist แม้แต่ฝั่งลูกค้าในการแบบต่อรองเรื่องผลประโยชน์นะครับ ตัวนี้ชัดเจนเลยก็คือจะเป็นนักขายที่ชื่นชอบการต่อรองนะครับ เรื่องของผลประโยชน์ win และไม่ win ต่างๆ แล้วก็เก่งในการหาทางออกที่ดีให้กับลูกค้าได้นะครับ กลุ่ม negotiator เนี่ยก็จะมีเยอะในหมวดของเนี่ยแหละราชการนะที่ผมเจอบ่อยหรือว่า B2B นะครับ ต่อมาครับคือ relationship builder นะครับ กลุ่มนักขายกลุ่มนี้จะเน้นสร้างความสัมพันธ์เป็นหลักเลยครับ เรื่องความรู้ความเชี่ยวชาญสินค้าเป็นเรื่องรองนะครับ ส่วนใหญ่จำเป็นต้องเน้น connection ส่วนตัวประมาณหนึ่งนะครับ อย่างนักขายประกันอย่างเงี้ย หรือว่านักขายตรงเนี่ย ขายประกันเนี่ยเอาตรงๆเลยส่วนใหญ่ที่ซื้อมักจะมาจากส่วนของความสัมพันธ์นั่นเองนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บไปนัดเจอแล้วขายประกันเลยใช่ไหมมันจะต้องแบบเริ่มจากความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอย่างเงี้ย หรือว่าใกล้ชิดกันไปมาหาสู่นะครับ คอยดูแลกันอย่างเงี้ย อย่างเช่นคนที่เก่ง relationship builder มากๆเนี่ย อย่างสมมุติผมเองเนี่ย ผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขายถูกไหม เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นเทรนเนอร์นะครับ ผมมีเพื่อนๆเยอะมากนะในศาสตร์ศิลป์ที่แบบเป็นระดับเจ้าของแล้วมีลูกน้องเซลล์เยอะเนี่ย ผมก็ไม่เคยขายเลย ไม่เคยขายคอร์สอะไรของกับเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ จะเน้นเรื่องของความสัมพันธ์ให้คำแนะนำอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกินเหล้ามากกว่าไปกินเหล้าตีกอล์ฟนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยพอถึงจังหวะที่ดีอ่ะพอมันเริ่มสนิทเนี่ยเวลาพูดไม่กี่คำเนี่ยครับเช่นแบบเฮ้ยกูไปเป็นเทรนเนอร์ให้มึงได้นะหรือว่ากูมี solution เป็น solar rooftop จากลูกศิษย์กูอ่ะอันเนี้ยกูว่ามันดีคือเพื่อนเราอ่ะมีสิทธิ์ที่จะโอ้โหแบบเชื่อเราอยู่แล้วนะครับอันนี้คนที่เป็น Key Account Manager ที่ดูแลลูกค้ากลุ่ม B2B ก็ควรนะที่จะเป็น Relationship Builder ไปด้วยเพราะว่าคุณจะต้องอยู่กับตัวของลูกค้าเนี่ยไปนานเลยนะครับดังนั้นส่วนนี้มันจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ไว้วางใจนะครับเผลอๆของด้อยกว่าคู่แข่งก็จริงเนี่ยแต่ว่า เพราะสนิทกว่าเลยซื้อนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับคือนักขายที่เน้นปิดการขายรัวๆเลย อันนี้บอกเลยว่าอยู่ในหมวด hard sell นะครับพบมากนะครับแล้วก็สไตล์นี้เนี่ยถ้าใครชอบเลยแบบจะปิดรัวๆเนี่ยคุณควรไปทำการขายที่เป็นรูปแบบ hard sell หรือว่าแบบออกบูธอย่างเงี้ยที่มันจะต้องแบบมีโปรโมชั่นแล้วก็ต้องรีบแบบเจอหน้าคนให้เยอะที่สุดแล้วรีบปิดนะครับอย่างพวกคอร์สเสริมความงามอย่างเงี้ยจริงๆมีคนชอบนะมีคนชอบงานนี้เพราะว่า แค่ใจกล้านะครับมีโปรโมชั่นในมือนะครับกล้าที่จะคุยกล้าที่จะเข้าหาเนี่ยมีความกล้าเนี่ยบอกเลยได้เงินนะครับไม่งั้นธุรกิจกลุ่มนี้ก็เจ๊งไปแล้วสิถูกไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกลุ่มนักขายอีกอย่างกลุ่ม Lone Wolf เนาะ Lone Wolf เนี่ยจะชอบทำงานคนเดียวนะครับทำงานคนเดียวก็จะเน้นเรื่องของ การ ขายอย่างงานอสังหาริมทรัพย์เอเจนต์อย่างเงี้ยที่แบบสามารถทำได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใครมากนะครับแล้วก็ปิดการขายได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มหลักๆเนาะที่ที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มประเภทนักขายต่างๆนะครับลองมาดูว่าตัวเราเนี่ยแมทช์กับกลุ่มประเภทไหนบ้างนะครับแต่ก็จะมีเรื่องปัจจัยเหมือนกันนะที่ส่งผลต่อสไตล์ของนักขายต่างๆเนี่ยอย่างแรกก็บุคลิกภาพนี่แหละครับอย่างคนที่เป็น extrovert เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับ relationship builder หรือว่าจะเน้นเรื่องของ hard sell close sale นะครับเป็นเซลล์ที่จอมแบบปิดดีลนะครับเนี่ยก็จะแบบเป็นบุคลิกภาพที่เหมาะเลยนะครับกับกลุ่มนี้นะครับหรือประสบการณ์ในการทำงานนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพวก advisor กับ specialist เนี่ยประสบการณ์ที่เยอะมากก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือมันเกิดนะครับต่อมาก็คือเรื่องสินค้าและบริการเนี่ยมันก็จะเป็นตัวบอกว่าเหมาะกับนักขายสไตล์ไหนอย่างถ้าเป็นสาย B2B พวก Engineering ไอ ที พวก Production อะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะเป็นนักขายที่มีความเป็นที่ปรึกษา Relationship Builder ใช่ไหมแต่ถ้าสินค้าบางอย่างมันเป็นแบบอย่างคลินิกเสริมความงามที่โปรโมชั่นมันมีจำกัดเนี่ยก็ควรจะเน้นนักขายประเภทแบบ Hard Sell นะครับแล้วก็แล้วก็แบบ Close Sale เป็นหลักเลยนะครับสุดท้ายก็คือวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยแหละก็คือตัวองค์กรเราเนี่ยเราอยากให้นักขายเราเป็นสไตล์ไหนอ่ะเราก็เซตเรื่องขององค์กรในสไตล์นั้นนะครับก็ลองเลือกรูปแบบที่เหมาะสมนะครับจากปัจจัยที่บอกนะครับหนึ่งก็คือตัวเรานะครับสองก็คือประสบการณ์สามก็คือผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าบริการสี่ก็คือวัฒนธรรมองค์กรนะครับก็เท่านี้ครับสำหรับคอนเทนต์ของวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดตามติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วพบกับคอนเทนต์วันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ